ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการรสรินวิชัยรำครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิมายเป็นอย่างสูงครับ
เอาไว้
มาปีมา
ไหวคู่ไหวคู่ไหวคู่ ไปไปไปสี่มุมไปเลย
14 เมษายน 2566 ขอเชิญชมมวยที่บ้านเพชรน้อยตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาจัดโดยสจ.บัวพันธ์จันทร์คำบง
ไปเข้าไป
คู่ต่อไปนี่ก้าวมงคลจิตต่อชัยจุ้งกับสุริยาทอแสงอาทิตย์นะครับ ก็รายการมวยอีกหนึ่งรายการครับวันที่ 14 เมษายน นะครับวันที่ 14 เมษายน 2566 ขอเชิญชมมวยที่บ้านเพชรน้อยครับตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายครับจัดโดยสจ.บัวพันธ์จันทร์คำวงนะครับ 14 เมษายนนะครับ
เดินเตะลูก ดีๆเทม เตะถีบได้
มาดู คู่นี้ มาดูครับเบนเทนเจอกับป้อมปืนปันปันคาเฟ่ ป้อมปืน มาเอาแล้วครับเบนเทน เบนเทนเดินลุยเข้าหา ป้อมปืน คืนด้วยแข้งขวา เบนเทนวางแข้งขวาป้อมปืนคืนด้วยแข้งขวาเบนเทนเตะขวา เอาแล้วครับป้อมปืนเอาคืนบ้าง เบนเทนยังเดินเดินตะลุยเข้าหาป้อมปืนไปยังไง ป้อมปืนเอาแล้วต่อย1 2 3อ้าว ถีบขวายันไว้ ป้อมปืนเบนเทนเตะขวา เอาละครับเก่งหมัดขวาไว้บ้างระวังแข้งขวามาเบนเทน อัดแข้งขวามาจับมาอีกครั้งหนึ่งดูจังหวะที่มาหมดยกที่หนึ่งแล้วก็ ก้าวมงคลจิตต่อชัยจุ้งกับสุริยาทอแสงอาทิตย์นะครับคู่ต่อไปนะครับ
เอาโซโซโซ
จิตต่อชัยจุ้งกับเพชรราวีสิทธิราวี นะครับหลังจากนั้นจะเป็นเพชรส่องแสงกออดิศรกับลำจักราชโพพิมายสนุกเกอร์
ใจเย็นๆลูกใจเย็น ไปเรื่อยๆบ่ต้องเร่ง เย็น เย็น เทน ทางไอ้บ่ สืบเท้าไปกระแทกมัดปุ๊บสืบเท้าเตะเตะเราคีบ
ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 14 เมษายนนะครับเชิญชมมวยที่บ้านเพชรน้อยนะครับตำบลหันห้วยทรายอำเภอประทายจังหวัดที่มาครับจัดโดยท่านสจ.บัวพันธ์จันคำวง นะครับ นักมวยลูกหลานเรานักเรียนนะครับเตรียมตัวไว้นะครับซ้อมไว้ จะได้ต่อเนื่องจะได้ต่อเนื่องนะครับรายการมวย
มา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  ดีแล้วดีแล้ว ใจเย็น
ขีบควายดีได้
หมดเวลาแล้วครับพี่เลี้ยง ยกที่สองมาดู เด่นวันนี้เจอกับป้อมปืน ป้อมปืนจะตั้งลำได้ไหมเอาแล้วครับตั้งขย่มตี ไปเรื่อยเบนเทนสับศอกขวา ป้อมปืนมาเจอแข้งขวาของเบนเทน เอาแล้วครับเบนเทนบวกด้วยหมัด 1-2 ไถขวาบ้างเอาแล้วครับเราจะจับได้บ้างจับขาได้บ้างไถขวาเนี่ยไปเรื่อยกรรมการแยกออกมา เอาจับไป ไอ้หนูอย่าจับเวทีอย่าจับเวทีลูก ไอ้นายอย่าจับเวทีลูก มา ไอ้นายน้ำหนักสไลด์ให้ต่อยเจ้าคู่เท่าไร ง่ายดิ มา ตะเกียงหาคู่ให้นายคนนี้นะแหมตะโกนสอนนักมวยนะมานั่งกินลูกชิ้นสบายใจเลยนะ เอาจับคืนมาใหม่ ไอ้เอานะครับ ยกที่สองเนี่ยอ่อนแรงไม่ได้กันทั้งคู่ เอามาการแยกว่า
เคียบไม่ดี
เอาปันปันเดินเข้าสามบัตร 1-2 เลยเป็นเทนกับสวิงด้วยหมัดขวาเป็นเทนกับปิงด้วยหมัดขวาคล่อมไปเอาโอ้ยหมดยกหมดยกครับแม่
ใจเย็นเป่าหางหูเป่าหูมัน
นายกินลูกชิ้นเนี่ยน้ำหนักอะไรเนี่ยหาขูดเขาจังหน่อยลูก ไม่ต่อย ต่อยแล้วเนี่ยต่อยอีกก็ได้ได้เงินอีก
เอา อิมพีมันนี่กระไห้ซื้อ
เก้ามงคลจิตต่อชัยชุ่มกับสุริยาทอแสงอาทิตย์นะครับคู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับเจ้าของสถานที่นะครับโรงเรียนสถานศึกษา โรงเรียนบ้าน โรงเรียนตลาดไซ นะครับ ถือว่าเป็นครูแหล่งที่สอง ของมนุษย์เรา ครูคนแรกก็คือพ่อกับแม่ นะครับครูที่ให้วิชาการก็คือครูจากโรงเรียน ไม่ได้ดิบได้ดีก็ไม่ลืมกอไก่ ได้ดิบได้ดีก็ไม่ลืม A ถึง Z มีพระป่าการศึกษามาเมื่อไหร่ก็มาร่วมด้วยช่วยกันมากไม่ว่าน้อยไม่ว่าครับมา ก็เพิ่งจะเปิดนะครับหลังจากที่โควิดติดมา3 ปีตอนนี้เริ่มจะเปิดกว้างแล้วมาดูความมันบนเวที เอาแล้วก็จับได้แล้วตี กลับมา เอาตีซ้ายตีขวา ยังตีไม่ออกเอาแล้วครับเริ่มจะแผ่วลงไปแผ่วลงไป เบนเทน เบนเทนอ้าวว่ายังไงป้อมปืน อ้าวเอาแล้วครับ ต่างคนต่างหมดไม่รู้ใครหมดแล้วครับดูกันเองพี่น้องเอ๋ย ดูครับกดลงมาไปยกขาไม่ขึ้นแล้ว ป้อมปืนนะเจอฟาวแล้วครับจับตีขวามาได้ทีหนึ่งเบนเทน เอากรรมการอภิชาติแยกออกมา จับมาตีขวา ป้อมปืน ป้อมปืนตีขวาก็ไปถึงแล้วส่งเข่าไปถึงแล้วว่า เอา จับตีสองแข้งขวาแข้งขวาเอาละครับก๊อกสองก๊อกสองมาแล้วเป็นเทนตีเป็นเทนมาเจอแทงสวนเข้ามาป้อมปืนเป็นเทนแทง หมดยกที่สามแล้วแม่
เฮ้ยพี่พันมันก็จับมันเนี่ย
หมดยกก็เสียงเจียวเจ้า ชอบแดงนี่เชียร์เบนเทนครับ ชอบน้ำเงินนี่ป้อมปืน ป้อมปืนปันปันคาเฟ่ ก้าวมงคลจิตต่อชายทุ่งกับสุริยาทอแสงอาทิตย์คู่ต่อไป นะครับจิตต่อชายทุ่งนี่จากโคกพระครับ อำเภอจักราช ทอแสงอาทิตย์นี่จาก อำเภอชุมพวงครับมา ต่างโซนต่างสายต่างศึกก็มา ใช้ เวทีกลางสนามกลางครับของอำเภอประทายของโรงเรียนบ้านหนองบัว
สู้ได้สู้ได้ชนะนะชนะได้เนี่ย
เอากินน้ำนะกินน้ำนะพูดเอาน้ำกิน
หลังจากคู่เก้ามงคลกับสุริยาแล้วจะเป็นคู่ของ ยอดน้ำเพชรจิตต่อชายจุ้งกับเพชรราวี นะครับหลังจากนั้นจะเข้าสู่พิธีการนะครับเพชรส่งแสงกอดีสอนกับลำจักรราชโทพีมายสนุกเกอร์นะครับ ก็เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับก็มาให้เต็มเวทีนะครับมาให้เต็มเวทีนะครับ มาดู ยกที่สี่ ยกที่ท่านผู้ชมชอบมาเตะขวามาเอายังไงเบนเทน ป้อมปืนตีเข้าขวา เบนเทนตีเข้าขวาเหมือนกันเอาละครับตีเข้าขวามา เอา มา ดูกันต่อครับดูกันต่อ แทงซ้ายขึ้นมาป้อมปืนกระตุกแล้วตีทางฝั่งครับเบนเทน เบนเทนเอายังไงเบนเทนสับเข้าขวา เบนเทนตีขวามา โอ้บิดไปบิดมาแล้วก็ปล่อยเจ้าป้อมปืนครับร่วงลงไปเอาไปกันต่อเดินเข้าไปเตะขวาเบนเทน เบนเทนเตะขวา ป้อมปืนเขาจับได้เบนเทนตี เบนเทนแทงเบนเทนตีเบนเทนแทง เอาดูกันต่อไป ไปขวาหมด ยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่โอ้ดูกันยาวๆครับลองแรงลองแรง ไม่เป็นไร วันพรุ่งนี้พักหนึ่งวันวันอาทิตย์ก็ไปโรงเรียนที่เก่า
เอา ใจสิขาดแล้วเหรอ
นี่ยกนี่รถกูไทยไหมนี่ถีบเตะอย่างเดียวเลยนี่ มันมุดหรอก
รักมวยยังไงทั้งกินทั้งกิน เดี๋ยวจะหาคู่ให้อีกวะ เอ้ย เอ้ย มา
มายกที่5ดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายการใช้แม่ เบนเทน
เต้
ครับหลังจากจบคู่นี้ครับเรียนเชิญท่านพันเอกสุพิชัยเปาเรียกครับได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย ครับเรียนเชิญท่านพันเอก สุภชัยครับได้มอบ รางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่ครับมารับรางวัลทางผู้พันนี่ลูกมานี่ทางด้านนี้ มาทางด้านนี้มา
เฮ้
เป็นนั้นว่านักชกทางด้านมุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะครับเบนเทน
ไปหาเขา
ท.แสงอาทิตย์ครับจากอำเภอชุมพวง
โอเคครับ
ครับขอบคุณท่านพันเอกสุทธิชัยเปาเล็กเป็นอย่างสูงครับคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป